ากาศที่ศุภชลาศัยตอนนี้ต้องบอกว่าคึกคักเอามากๆครับวันนี้เป็นวันตัดสินแชมป์ฟุตบอลซูซูกิคัพ สองพันสิบสอง ไทยนั้นสกอร์ตามหลังสิงคโปร์ หนึ่งต่อสาม ครับแต่เชื่อว่านักเตะเราไม่หมดหวังรวมถึงแฟนบอลที่นี่ด้วยครับด้านหลังของผมก็คือน้องๆกลุ่มไทยทิมส์ก็เป็นกลุ่มหนึ่งในจำนวนหลักหมื่นคนครับที่จะส่งเสียงเชียร์ไทยในวันนี้เราไปดูบรรยากาศช่วงเวลานี้กันครับ เดี๋ยวเวลาเพียงแค่ชั่วโมงเศษเท่านั้นครับเกมตัดสินแชมป์ซูซูกิคัพก็จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับที่สนามศุภชลาศัยเวลานี้ก็เต็มไปด้วยแฟนฟุตบอลทีมชาติไทยครับที่มีบัตรเข้าชมการแข่งขันและก็ไม่มีบัตรเข้าชมการแข่งขันครับส่วนสิงคโปร์นั้นก็ตามมาที่ไทยครับก็ตามโควต้านั้นไม่เกิน หนึ่งพัน คน โดยในวันนี้ครับกลุ่มเชียร์ไทยนั้นก็นำป้ายที่มีข้อความตำหนิพวกจำหน่ายบัตรผีครับซึ่งก็เป็นการตัดโอกาสแฟนบอลหลายคนที่ไม่ได้ชมเกมในนัดนี้แต่ทางสนามเทพหัสดินนั้นก็มีจอโปรเจคเตอร์รองรับแฟนบอลอยู่ครับโดยทางด้านคุณวินิตงามพริ้งประธานกลุ่มเชียร์ไทยก็หวังว่าเสียงเชียร์ของแฟนบอลชาวไทยนั้นจะเป็นตัวช่วยให้ทีมชาติไทยนั้นพลิกสถานการณ์กลับมาคว้าแชมป์ไปฟังเสียงคุณวินิตกันครับ
เฮ้ย เอ๊ะเอาไอ้นี่ออกดิกระดาษกาวออกไปเลย แม่งเปียกแล้ว ออกไปเลย กาวไม่
ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันบ้างครับทีมชาติไทยคาดว่าจะเล่นในระบบ สี่ สี่ สอง กฤติเขียวสมบัติครับน่าจะลงมายืนคู่กับธีรศิลป์แดงดาซึ่งนำดาวซัลโวยิงไปแล้ว ห้า ประตูโดยฟินเชฟเฟอร์นั้นก็กระตุ้นลูกทีมลงเล่นด้วยหัวใจนักสู้ครับซึ่งจะเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทีมนั้นพลิกกลับมาชนะสิงคโปร์ส่วนทางฝั่งสิงคโปร์ของกุนซือราดอชโกอัฟราโมวิชครับนัดนี้เน้นเกมรับน่าจะจัดกองหลังถึง หก คนเลยทีเดียวซึ่งกุนซือชาวเซิร์ฟนั้นก็หวังคุมทีมคว้าแชมป์สมัยที่สามก่อนอำลาทีมครับ และล่าสุดไม่กี่นาทีที่ผ่านมานักฟุตบอลทีมชาติไทยครับก็ได้มาขอพรจากหลวงศุภชลาศัยแน่นอนว่าพวกเขาจะสู้ด้วยความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ครับแต่ขณะเดียวกันวันนี้ทีมชาติไทยเองก็ต้องการโชคและก็ดวงเหมือนกันครับ และนี่เป็นบรรยากาศสดๆที่ศุภชลาศัยครับด้านฝั่งประตูตะวันออกตอนนี้ก็เต็มไปด้วยแฟนบอลทีมชาติไทยนะครับวันนี้ทีมชาติไทยนั้นจะใส่เสื้อสีแดงลงเจอกับสิงคโปร์ซึ่งพวกเขาก็ยังมีความหวังว่าจะได้เห็นทีมชาติไทยคว้าแชมป์ในวันนี้ ส่วน ด้านข้างของผมในเวลานี้ครับก็คือกลุ่มน้องๆไทยทิมครับพวกเขาวันนี้ก็นำบทเพลงครับมาเชียร์ทีมชาติไทยเหมือนเดิมซึ่งเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพวกเขาก็เพิ่งจะได้ตั๋วเข้าชมการแข่งขันในนัดนี้เราลองไปฟังเสียงของน้องๆกลุ่มไทยทีมวันนี้พวกน้องๆนั้นจะมั่นใจไหมว่าทีมชาติไทยนั้นกลับมาเป็นแชมป์อาเซียนครับผมอยู่กับน้องหญิงครับหนึ่งในกลุ่มไทยทีมครับน้องหญิงครับวันนี้เป็นไงอยากจะบอกอะไรถึงพี่ๆนักฟุตบอล
เออหนูอยากฝากถึงโค้ชวินนี่นะคะว่าเราต้องวางแผนการที่ดีค่ะ และวันนี้นะคะหนูเชื่อว่าทีมชาติไทยจะไม่ยอมให้ทีมชาติสิงคโปร์ยิงได้แม้แต่ลูกเดียวค่ะ หนูขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเลยนะคะ หนูขอแนะนำให้พี่ๆกินลอดช่องสิงคโปร์กันเยอะๆนะคะ สิงคโปร์จะได้มาอยู่ในท้องของพวกเราเพื่อเป็นการตัดไม้ข่มน้ำนั่นเองค่ะ
พูดได้ดีมากครับน้องหญิงครับ กินลอดช่องสิงคโปร์เยอะครับวันนี้เรายังมีความหวังอยู่ครับ เงื่อนไขของเราในวันนี้เราต้องชนะด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ หรือว่าด้วยผลต่าง สาม ประตูครับถ้าหากทีมไทยทำได้วันนี้พวกเขาจะเป็นแชมป์อาเซียนครั้งแรกในรอบ สิบ ปี แล้วก็จะเป็นทีมที่ได้แชมป์อาเซียนคัพมากที่สุด สี่ สมัยด้วย ทีมไทยจะทำสำเร็จหรือไม่ เราจะได้เห็นการฉลองยาวๆคืนนี้หรือไม่ กลับมาติดตามบรรยากาศที่นี่ในช่วงสามมิติ ช่วงนี้กลับไปที่คุณเชิงชายคุณสายสวัสดิ์ครับ
โอเค
ร้องเพลงได้เปล่า
เดี๋ยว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 รอ
ดีมากเลยหญิงเก่งพูดได้กระชับ
เคลียร์เคลียร์สายหน่อย
เดี๋ยวรอร้องเพลง